นำฮ.รับผู้ป่วยถุงน้ำดีอักเสบ เนื่องจากเส้นทางถูกตัดขาด หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทจัดเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน ไปรับผู้ป่วยที่บ้านจอสิเดอร์ หมู่บ้านชายแดนที่ถนนถูกตัดขาดตั้งแต่หน้าฝน รถยนต์ไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้ เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ พันเอกวันชัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาท อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้สั่งการให้ ชปบ.ทบ.ฉก.สิงหนาท จัดฮ.212 จำนวน 1 เครื่อง สนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ส่งผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศ เพศหญิง อายุประมาณ 28 ปี มีอาการปวดเกร็งช่องท้องใต้ซี่โครงข้างขวา แข็งเป็นก้อนและมีไข้สูง รับผู้ป่วยจากโรงพยาบาล สต.จอสิเดอร์ ส่งต่อโรงพยาบาลแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเฮลิคอปเตอร์ได้ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง ไปรับผู้ป่วยมาส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สะเรียง หากลำเลียงทางรถยนต์จะใช้เวลา 7 ชั่วโมง แต่ไม่สามารถเดินทางได้ เนื่องจากเส้นทางถูกตัดขาดจากน้ำป่าไหลหลาก สำหรับพื้นที่ในอำเภอแม่สะเรียง และอำเภอสบเมย ราษฎรชาวเขาส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน หมู่บ้านจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เนื่องจากฝนตกหนัก เกิดอุทกภัย ดินภูเขาสไลด์ลงปิดทับเส้นทาง ทำให้ยานพาหนะไม่สัญจรผ่านไปมาได้ ส่งผลกระทบต่อราษฎรเมื่อเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาในแต่ละปี การให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินด้วยอากาศยานพบว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีการให้บริการมากที่สุด ทศพล ภาพข่าว สุกันวลี สุวรรณ รายงาน